ชาวราศีสิงห์นะฮะดาวราหูจะย้ายนะครับวันที่ 17 ตุลานี้ครับไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นะครับ 18 เดือนอย่างนี้ไปราหูจะประทำเรียกว่าจะมาประทับนะครับต้องบอกว่ามากระทำนะฮะเรื่องอะไรที่ดีๆบ้างนะครับหรือว่าเรื่องอะไรที่คุณจะต้องพบต้องเจอเป็นพิเศษนะครับเราจะได้รู้ไว้ได้เตรียมการไว้แล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนราศีสิงห์นะฮะดาวราหูนะครับเขาอยู่แต่ละราศีเนี่ย18 เดือนนะครับ เดิมทีโคจรอยู่ในตำแหน่งก็เรียกว่าเรือนภพสุภะแต่เขาจะย้ายนะครับมาอยู่ในราศีมีนก็เรียกว่าเรือนภพมรณะนะครับซึ่งฟังแล้วดูน่ากลัวถูกไหมครับแต่ว่าจริงๆมันมีอะไรเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนิดนึงนะฮะ บอกก่อนครับว่า ช่วงนี้นะครับดาวราหูย้าย 17 หลัง 17 ตุลาเนี่ยครับ คุณจะแบบเขาเรียกว่า เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะครับนะมันเป็นเรื่องดีๆนะ สมมติว่าคุณมีความเครียดเรื่องงานแล้วก็มีความอึดอัดใจเรื่องคนหรือว่าคือแบบมันหมกมุ่นนะครับความทุกข์กังวลอะไรต่างๆนานาเนี่ย เดี๋ยวพอดาวราหูย้ายปึ้งปุ๊บคุณจะเข้าใจแล้วก็ปลงกับชีวิตต่างๆได้ดีขึ้นนะฮะก็เรียกว่ามันก็ช่วยนะมันทำให้เราเข้าใจโลกได้ดีขึ้นนะฮะหรือว่ามีความทุกข์นะครับ ในเรื่องต่างๆเนี่ยน้อยลงนะครับบางทีเป็นเรื่องเดิมๆที่ปกติเราก็ถ้าเจอแล้วโอ้โหเราต้องทุกข์แล้วก็ช็อกแน่นะครับหรือว่าเครียดแน่น้ำตาแตกแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคคุณก็จะดีขึ้นบ้างนะครับน้ำตาก็แตกน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแปลว่าเป็นช่วงที่มีภูมิคุ้มกัน ในเรื่องความทุกข์ความเศร้าได้ดีขึ้นนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ดีนะ แล้วก็เรื่องต่อมาครับ มันมีดวงนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชีวิตคู่แบบ แย่ๆมานะฮะหรือว่ากำลังแบบแย่หนักๆอยู่นะครับแล้วก็มันก็ไม่มีทางแก้ทางออกมันมีบางคู่รักบางคู่นะฮะที่แบบ อยู่กันไปก็ไม่ได้มีความสุขแล้วนะครับหรือว่าอยู่ไปแล้วก็มีแต่ความทุกข์นะครับหนักๆด้วยนะฮะแต่ว่าจะด้วยเหตุผลก็ได้ก็ตามครับมันก็ไม่ได้แยกห่างกันสักทีนะครับมันจะเป็นด้วยอะไรก็ตามเนาะแต่ว่าจากนี้ไปนะครับคุณจะมีความสุขนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ชีวิตคู่คุณมีปัญหานะมันก็จะสะท้อนย้อนกลับตรงข้ามกันก็คือมันก็จะมีความสุขในเรื่อง ชีวิตของตัวเองนะครับได้ดีขึ้นนะฮะอย่างที่บอกว่าคุณจะมีความปรงกับ ความทุกข์แล้วก็ความอะไรก็ตามของเราเองนะครับมันจะโล่งโปร่งใจขึ้นสำหรับปัญหาง่ายๆคือปัญหาหลายเรื่องมันจะค่อยๆจบลงนะครับ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาชีวิตคู่นะฮะ ชีวิตครอบครัวนะครับหรือมีชีวิตที่อยู่กับแฟนอะไรก็ตามนะครับมันก็เป็นช่วงที่ดวงจะมีความชัดเจนขึ้นนะครับยกตัวอย่างสมมติว่าใครที่ไม่ใช่คู่คุณเดี๋ยวเขาก็กระเด้งกระดอนออกไปนะฮะแต่ใครที่เป็นคู่เราเขาก็จะอยู่กันเหนียวหนึบนะครับประมาณนี้เลยนะฮะมันเป็นช่วงที่เราได้รับการสแกน คนที่ จะช่วยเหลือหรือคนที่จะเป็นคู่เราในอนาคตนะครับเราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้น ส่วนคนที่ไม่ใช่คู่ครองของเราหรือว่าคนที่ไม่ใช่คู่ชีวิตของเราในอนาคตนะครับในระยะยาวๆเนี่ย มันก็จะไม่เสียเวลานะครับแบบอยู่ติดชึ่งติดชึ่งกันไปอีก3ปี5ปี10ปีนะฮะเดี๋ยวก็แก่อะไรนะครับไม่ฮะ คุณจะ ช่วงนี้นะครับราหูย้ายเนี่ยประมาณปีเศษเนี่ยไม่เกินนะครับ คุณจะมีความชัดเจนอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างอาจจะมีการแยกทางกันอะไรก็ตามนะครับสำหรับคู่ที่ไม่ได้มีความรักกันแล้วแล้วก็มีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหามีแต่ เรียกว่าเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะครับต่อกันและกันนะครับไม่ใช่ว่าเราทุกข์อย่างเดียวบางทีเขาก็ทุกข์ด้วยก็จะมีการขาดจากกันนะครับสำหรับคู่ที่ ไม่ใช่เนื้อคู่แท้จะมีการแยกห่างกันจากนี้ไปนะครับ พอเห็นภาพนะฮะ ไม่ใช่ว่าการที่ ดวงคู่ดีเนี่ย มันจะต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ๆเขาก็ดีนะครับจากแย่ๆทุกอย่างเลยอยู่ๆเขาก็ดีทุกอย่างเลยบางทีมันก็ยากนะครับมันก็กลายเป็นว่าโอเคแยกย้ายกันไปนะฮะเขาก็ไม่ได้มาเปลี่ยนอะไรเพราะเรานะครับแต่เราเปลี่ยนเพราะเขาเต็มที่เลยนะครับแต่ละเขาก็ เหมือนกับว่าไม่ได้ต้องการนะครับที่จะอยู่ร่วมกับเราในระยะยาวครับมันก็จะขาดจากกันครับแปลว่ามีความชัดเจนเรื่องความรักและครอบครัวชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะนะครับมันก็จะได้รู้ว่าควรจะอยู่สถานะไหนนะครับหรือควรอยู่ยังไงนะครับมันจะชัดเจนไม่คลุมเครือละนะ แล้วก็ประการต่อมานะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนนะฮะ บางคนนะครับ ก็เรียกว่า ทำธุรกิจการค้านะฮะไม่ได้ทำคนเดียวนะครับมันจะมีหุ้นส่วนนะครับเข้ามาด้วยนะเพราะฉะนั้นถามว่าหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะฮะยิ่งถ้าสมมุติว่า แบบกิจการของเรานะครับไม่ค่อยดีเลยนะฮะมันฝืดๆเคืองๆนะครับ เดี๋ยวดาวราหูมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแยกย้ายนะครับจะแบ่งเงินจะยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะมีเหตุให้ ใครที่ไม่ใช่หุ้นส่วนเราในอนาคตนะครับหรืออยู่ยาวๆนะฮะเขาก็จะมีเหตุให้แยกขาดจากเราไปนะครับมันก็สบายใจเรื่องนึงคือมันก็จะได้ ไม่ต้องแบบมาอึดอัดใจนะครับเพราะว่ายังทำอะไรอยู่ร่วมกันเลยนะครับมันก็จะชัดเจนขึ้นครับทีนี้ มันก็มีเรื่องที่สำคัญนะครับ ในช่วงที่ดาวราหูโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพปัตตนีแบบนี้ สำหรับคนที่โสดอยู่นะครับมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอันนี้ชัดเจนมากมีแน่ๆเลยนะฮะ และแถมนะครับเป็นคนที่เราค่อนข้างพึงพอใจด้วยนะครับแต่ทีนี้ครับต้องบอกกันว่า อย่าเพิ่งรีบตกลงปรงใจเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจังหวะหรือ timing ของการมีคู่มันยังไม่ได้นะครับ รอไปก่อนมันต้องอย่างน้อยให้เลย เดือนเมษาปีหน้าไปก่อนนะครับ รอให้ดาวพฤหัสย้ายคุณจะมีปัญญาแล้วก็คุณจะดวงตาเห็นธรรมในการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งนะครับได้ชัดเจนแล้วก็คนคนนั้นเป็นคนที่ดีกับเราในระยะยาวก็ได้นะครับแสดงว่านะครับในช่วงนี้มุมดาวคนที่โสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคู่นี้ชัดเจนมากหรือมีคนมาจีบ หรือมีคนมาเข้ามาให้เรารู้สึกพึงพอใจนะครับใดๆก็ตามก็เลยเชื่อว่าจากนี้ไปนะครับดวงดาวในเรื่องต่างๆที่คุณอึดอัดใจไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวข้องกับความรักนะครับมันจะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้นนะครับแล้วมันก็เรียกว่าถ้าโสดโอเคนะครับ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาหนักๆก็จะชัดเจนนะจะเลิกลาหย่าร้างกันโดยที่ไม่ต้องมาเป็น เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็มาคอยทำให้ทุกข์เหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีวงเล็บนะครับสำหรับคู่ครองที่ยังรักกันดีอยู่นะฮะหรือว่ายังแฮปปี้กันดีอยู่นะครับ มันก็เป็นช่วงที่ ต้องเตือนนะครับว่า มันจะมีเหตุคือโจทย์นะครับ มีโจทย์เข้ามาให้เราทั้งสองคนนะครับ มาดูว่ารักกันจริงหรือเปล่านะแบบนี้นะครับเรียกว่าเทสความรักนะฮะแสดงว่าจากนี้ไปครับช่วงปีครึ่งหลังจากวันที่17ตุลานะครับไปจนถึงวันที่5พฤษภาคม2568นะครับ มันจะมีเหตุให้หรือว่ามีเหตุการณ์นะครับ ทำให้เกิดการพิสูจน์ว่าใครคือคู่แท้ของเราจริงๆนะครับแสดงว่าคุณจะดวงตาเห็นธรรมปึ้งนะครับใครที่ไม่ใช่คู่เดี๋ยวมันจะมีเหตุให้เขาไปเองนะครับส่วนใครที่เป็นคู่นะฮะมันก็จะมีคนเข้ามานะครับหรือว่าคนที่เราเห็นแล้วรู้สึกดีครับปิ้งปังไปดีอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นจังหวะที่ตัวจริงจะเข้ามาตัวปลอมจะออกไปนะฮะแต่ต้องบอกก่อนครับว่าช่วงนี้ตัวจริงบางทีก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับถ้าคุณไม่ได้รีบร้อนนะฮะอย่าเพิ่งรีบตกลงปลงใจอย่าเพิ่งรีบให้กายและใจเด็ดขาดนะครับคือมันยังมีอีกนะครับต้องบอกก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าคนนี้ก็พอใจในระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมีอีกดีกว่านี้อีกนะฮะ ก็เลยบอกว่าช่วงนี้ฟังหูไว้หูแล้วก็สงวนตัวหน่อยสงวนหน้าที่หน่อยนะครับรวมถึงนะครับอย่าเพิ่งรีบมอบกายและใจให้ใครไปนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้ครับผมวกมานิดนึงนะฮะ คือจุดเด่นอีกข้อหนึ่งคือเรื่องเงินทองนะครับ มันจะมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับใครที่ไม่เคยถูกหวยด้วยเบอร์หรือใครที่ไม่เคยได้รางวัลหรือใครที่ไม่เคยทำอะไรแล้ว ประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันนะครับมันก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้ที่ดีๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะนะฮะ มุมดาวนะครับต้องบอกว่า ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับจริงๆแฟนก็ยังช่วยเหลือได้ดีเพียงแต่ว่าเขาอาจจะป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องเตือนเรื่องสำคัญคือระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย อย่าให้เขาทำอะไรที่มันล่อแหลมอย่าให้เขาทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะฮะเพราะว่าป่วยไข้ไม่สบายยังมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวด้วยนะครับนี่คือแฟนนะครับฉะนั้นก็ต้องเตือนว่าต้องคอยเตือนแฟนนะทำอะไรต้องระวังนะฮะแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะครับโอเคนะโดยรวมถือว่าราหูเข้ามารอบนี้ก็มีเรื่องที่ต้อง ได้ทำใหม่ๆนะครับหรือว่าอาจจะมีกิจกรรมใหม่ๆให้ได้ทำนะครับคำว่ากิจกรรมใหม่ๆเนี่ยฮะบางทีเหมือนกับโปรเจกต์เดิมนะครับที่เคยค้างคามาโอเคเอากลับมาทำแล้วเอามาปัดฝุ่นใหม่แล้วก็มาทำให้ดูดีรอบหนึ่งก็ได้นะครับแสดงว่างานยุ่งกว่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่งานหลักแล้วมันจะเป็นงานรองงานย่อยที่เข้ามาแล้วก็มีเงินพิเศษเข้ามาด้วยแล้วก็เรื่องความรักต้องระวังเป็นพิเศษนะครับไปแล้วฮะโชคดีมีความสุขนะครับแล้วก็ปลอดภัยทุกท่านนะฮะรวมถึงยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับใครที่อยากค้าขายโอเคคุณค้าขายได้นะครับมีโอกาสทำกำไรพิเศษพิเศษด้วยนะในช่วงนี้โอเคครับไปกันบังใจนะครับสวัสดีครับ